ผมมองงี้การการเป็นเด็กเอ็นเตอร์เทนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมมองว่าหนึ่งไม่ได้ผิดกฎหมาย อย่าไปเรียกว่าสู้คดีเอ่อเรียกว่าเป็นการรับสารภาพแล้วก็หา อาจจะมีเหตุผลประกอบคำรับสารภาพนั้นนะครับว่าเขาทำไปด้วยเหตุอะไรสิ่งที่เขาพูดจะมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนต้องดูผลทางด้านนิติวิทยาศาสตร์หรือว่านิติเวชผมก็สงสัยไม่น้อยกว่าสังคมนะครับณวันนี้บอกก่อนว่าที่ผมทำหน้าที่ผมอยากรู้ความจริงเหมือนทุกๆคน คดีของทอยยังไม่มีความคืบหน้าครับล่าสุดก็คือศาลอุทธรณ์ไม่ให้ประกันตัวนะครับเนื่องจากเห็นว่ามีพฤติการร้ายแรงนะครับต่อจากนี้ก็คงจะต้องรอผลทาง ผลชันสูตรของแพทย์ก่อนนะครับว่าบาดแผลลักษณะบาดแผล เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับมีเจตนามีลักษณะบาดแผลนั้นหวังต่อชีวิตหรือไม่นะครับเพื่อที่จะไปประกอบคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ไม่มีหลักฐานอะไรก็ยื่นไปศาลก็ยกอยู่ดี นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คืออาจจะ เพิ่มหลักประกันหรือเพิ่มผู้ค้ำประกันเข้าไป นะครับเพื่อให้มีน้ำหนักมากขึ้นในการที่จะขอให้น้องเนี่ยได้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็ได้มาต่อสู้คดีอย่างเต็มที่นะครับ ต้องต้องบอกงี้ก่อนนะคือณตอนนี้ คนที่รู้ความจริงในห้องนั้นเนี่ยมีแค่สองคนคือคนตายกับคนที่ยังอยู่นะครับส่วนคนที่ยังอยู่ ข้อเท็จจริงที่ได้จากเขาเนี่ยผมไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสิ่งที่ได้จากเขามันจะเป็นข้อเท็จจริงที่อาจจะไม่จริงก็ได้หรืออาจจะจริง ก็ได้คราวนี้ จะจริงหรือไม่จริงต้องไป พิเคราะห์ตามพยานหลักฐานที่มันปรากฏขึ้นที่จะชี้ชัดที่สุดก็คือตัวของผลนิติวิทยาศาสตร์หรือผลทางด้านนิติเวช นะครับผลการชันสูตรเนี่ยนะครับว่าบาดแผลนั้นเกิดจากการกระทำของใครกันแน่ นะครับถ้า ยืนยันชัดเจน ดี เอ็น เอ อยู่ในมีดเนี่ยมีเฉพาะของทอย ตัดประเด็นไปเลยว่า พิมพ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมีดเล่มนี้แน่นะครับเพราะนั้นช่องทางเดียวของทอยก็คือต้องรับสารภาพอย่างเดียว อย่าไปเรียกว่าสู้คดี เอ่อเรียกว่าเป็นการรับสารภาพแล้วก็หา อาจจะมีเหตุผลประกอบคำรับสารภาพนั้นนะครับว่าเขาทำไปด้วยเหตุอะไร นะครับเพื่อขอให้ศาลเนี่ยท่านลดหย่อนผ่อนโทษให้ นะครับอาจจะเป็นบันดาลโทสะ นะครับบางคนบอกโอ้ยนี่เป็นการป้องกันตัวหรือเปล่ามันมันมันไม่ใช่เป็นการป้องกันตัวการป้องกันตัวเนี่ยเป็นการ กระทำเพื่อให้พยันตรายที่ใกล้จะถึงนั้นหมดสิ้นไป นะครับการที่ ถือมีดอยู่เนี่ยพยันตรายหมดไปแล้ว ตั้งแต่คุณถือมีดอยู่ นะครับเพราะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอาศัยว่าเขาถือมีดมาจะทำร้ายคุณแล้วคุณจะเอามีดไปจิ้มเขาไม่ได้ นะครับพยันตรายได้หมดไปแล้วนะครับอ้างเหตุป้องกันตัวไม่ได้เลย
คือคือตอนนี้หลายคนก็ยังสงสัยอะเนาะพี่เจมส์อันนี้ถามตรงๆก็เจตนาฆ่ากับ ฆ่าตัวตาย
อันนี้คือสังคมสงสัยใช่ไหม ก็ผมก็สงสัยไม่น้อยกว่าสังคมนะครับณวันนี้บอกก่อนว่าที่ผมทำหน้าที่ผมอยากรู้ความจริงเหมือนทุกๆคน นะครับเอาความจริงให้สะเด็ดน้ำถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูก นะครับ แต่คำพูดของทอยมันไม่น่าเชื่อถือในสำหรับผมนะไม่น่าเชื่อถือเลย เพราะเขาก็ต้องพูดให้เขาเนี่ยหลุดพ้นจากความผิดหรือพูดเอาดีเข้าตัวหรือพูดง่ายๆนะครับในเมื่อคนตายก็ตายไปแล้วนี่นะครับเพราะนั้น สิ่งที่เขาพูดจะมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนต้องดูผลทางด้านนิติวิทยาศาสตร์หรือว่านิติเวช เข้ามาประกอบ ถ้าฟังแล้วผลนิติเวชบอกว่า เฮ้ย มันประกอบกันได้มันเข้ากันได้กับเหตุผลของเขา มันก็น่าเชื่อถือถูกไหม อืมเพราะฉะนั้นณวันนี้ผมก็คือคนหนึ่งที่อยากจะรู้ข้อเท็จจริงและอยากจะให้ บุคคลที่กระทำความผิดนั้นได้รับโทษเท่าที่ทำผิดจริง นะครับ
แล้วแล้วผลทางนิติเวชนี่คือจะออกมาประมาณเมื่อไหร่ครับที่เบื้องต้นนี้
เท่าที่ผมทราบเหมือนกับลายลักษณ์อักษรเนี่ยออกมาแล้วเพียงแต่ว่าตำรวจเนี่ยจะจะเข้าไปเอาอีกทีหนึ่งนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าคิวว่างวันไหนครับ คือเคสเนี้ยเอาอย่างนี้ก่อนคือเคสเนี้ยนะครับถ้าเป็นเคสอื่นๆที่ไม่มีเรื่องของ เอ่อการรักษาโรคซึมเศร้ากับไบโพล่าเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าทอยต้องรับสารภาพอย่างเดียวแล้วไม่มีทางไม่มีทางไปแล้ว นะครับแต่เมื่อในเมื่อมันมีปริศนาอยู่ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นภาวะของซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่าเข้ามาร่วมด้วย อย่าเอาความรู้สึกของเราซึ่งเป็นคนปกติไปตัดสินการกระทำของกลุ่มคนที่เขาเป็นโรคพวกนี้เพราะเขาทำอะไรก็ได้เหนือความคาดหมายกว่าที่คุณคิด มีคนถามว่าเอ๊ะทำไม จิ้มตัวเองทำไมจึงจิ้มถึงยี่สิบแผลมีเป็นร้อยแผลก็มีครับในหลายๆเคส เป็นร้อยแผลก็มีเสียบคอตัวเองก็มีเสียบท้ายทอยตัวเองก็ยังมีฆ่าตัวตายนะเสียบท้ายทอยตัวเอง อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องดูบาดลักษณะบาดแผลอื่นๆประกอบด้วยเพราะว่าผมกำลังผมกำลังเชื่อว่า เอ่อสิ่งที่สิ่งที่ผมกำลังรออยู่ก็คือผมอยากรู้ว่ามีบาดแผลบริเวณอื่นอีกไหมนอกจากบริเวณอกด้านซ้าย กับอกด้านขวาบางส่วน ถ้ามีบาดแผล อยู่ที่บริเวณอื่นนั่นหมายถึงเขาพยายามปัดป้องเพื่อเอาตัวรอด จึงเกิดบาดแผลตามแขนหรือตามตัว นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมีบาดแผลในลักษณะนั้นแสดงว่า เขาไม่ได้ทำร้ายตัวเองละ นะครับอาจจะ ในในเคสอื่นนะครับในเคสอื่น คือทำร้ายไปเลยแล้วผู้หญิงคนนี้สลบ แล้วก็ใช้มีดจ้วงแทง ก็มี นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์เอาหลายๆอย่างนะครับ ผมผมผมมองอย่างนี้การการเป็นเด็กเอ็นเตอร์เทนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมมองว่าหนึ่งไม่ได้ผิดกฎหมาย สองเนี่ย การทำของเขาเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาสมมุติว่าเขาทำจริง แล้วเขาหยุดแล้วเขาคิดจะเริ่มต้นใหม่กับ กับใครสักคนหนึ่งมันผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดปกติอะไร เขาจะคบกันแบบไหนยังไงเพื่อนของทอยเขารับรู้หมดแต่เพื่อนของพิมพ์ผมไม่รู้ว่าเขาบอกเพื่อนเขายังไง เขาบอกแม่เขาแบบไหนผมไม่รู้ นะฮะแต่ณวันนี้ณวันนี้สิ่งที่ผมเห็นหลักฐานที่อยู่ในมือผม ผมเห็นว่า ทอย พาพิมพ์ไปเปิดตัวกับเพื่อนเขาทุกๆคน นั่นมันผิดปกติวิสัยหรือ มันไม่ใช่ธรรมชาติของเด็กเอ็นที่จะ พาพวก เอ่อหรือพาเพื่อนมารู้จักเด็กเอ็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ ถ้ามันเป็นปกติเด็กเอ็นทั่วทั่วไปเขาไม่ได้เอาไปเปิดตัวอะไรขนาดนี้ครับ ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะนั้นที่สำคัญก็คือจะเป็นเด็กเอ็นหรือจะเป็นแฟนกันไม่มีสิทธิ์ฆ่ากันครับ
อืม ก็คือสุดท้ายก็คือตอนนี้คือรออย่างเดียวคือหลักฐาน
ใช่ใช่เพราะนั้นประเด็นเรื่องจะเป็นเด็กเอ็นหรือไม่เด็กเอ็นจะเป็นแฟนกันหรือไม่ ผมว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญในคดี นะครับเพราะยังไงก็ต่อให้เป็นแฟนกันเป็นสามีจดทะเบียนสมรสกันก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายกันหรือฆ่ากันครับ